สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G-Folk Sport on Tour นะฮะ ตอนนี้เรามาติดตามผลงานของทีมหนองเล็งทรายอะคาเดมี่ของเรากันต่อนะ หลังจากที่รุ่น สิบสอง ปีของเราแมตช์แรกเสมอกับ บี เก้า Home ไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ครับ สายของเรามี สาม ทีมครับ ต้องคัดเอาอันดับ หนึ่ง อันดับ สอง เข้ารอบ หก ทีมนะ และคู่แข่งขันของหนองเล็งทรายอะคาเดมี่ของเราในแมตช์นี้ก็จะเป็นนี่ครับ กิตติคุณอะคาเดมี่ครับ ซึ่ง กิตติคุณอะคาเดมี่ตอนนี้มีแต้มอยู่ สาม แต้มนะ จากการเอาชนะ
ฟุตบอลคู่
บี เก้า Home ไปด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อ หนึ่งนะ ซึ่ง บี เก้า Home ก็เสมอกับหนองเล็งทรายเราไปหนึ่งต่อ
เอาแล้วครับ โอ้โหแต่ละสมาธิ
หนึ่ง เท่ากับว่าภารกิจของเราตอนนี้ แค่ทำสกอร์ได้
สำหรับฟุตบอลคู่ต่อไปจะเป็นฟุตบอลคู่ชิงชนะเลิศในรุ่นแปดปี
เสมอศูนย์ศูนย์ หรือแพ้แค่หนึ่งลูกนะ หนึ่งศูนย์
สองลมคิดนะครับ
ก็
รุ่นแปดปี
น่าจะเข้ารอบเป็นอันดับที่สองของสายนี้นะฮะ แต่จะทำได้หรือเปล่านั้นก็เดี๋ยว
เจอกับกิตคุณอะคาเดมี่
เรามาคอยดูกันครับ
ผู้ปกครองขอเรียนเชิญเลยครับเชียร์ให้เต็มที่
วันนี้ รุ่น สิบสองปีของเรามากันหลายคนครับแบ่งได้สองทีมทีม
และ ผู้ปกครองชาย หลังเสร็จจาก
A กับทีม B
ให้เตรียมความพร้อมที่สนามด้านล่างนะครับ
วันนี้ครับผมกับ
สองลมจะสปีดนะครับระหว่างนักฟุตบอล
โค้ชเคนนะได้ตกลงกันไว้ว่า
ผู้ปกครองของสองลมชาย
ยังไงเด็กๆจะต้องได้เล่น
หรือจะมีผู้ปกครอง
ทุกคนนะและแมตช์นี้เราตัดสินใจให้ทีม B ลงครับ หลังจากที่แมตช์แรก ทีม A นะฮะ
เดี๋ยวเสร็จจากคู่ของหนองเลงทรายกับทางด้านของกิตติคุณ
ทีม A ลงไปทำผลงานได้เสมอหนึ่งหนึ่ง เป้าหมายของทีม B คือยันเสมอให้ได้หรือแพ้ได้ไม่เกิน หนึ่งศูนย์ นะฮะ ถ้าแพ้ สองหนึ่งนี่
เดี๋ยวสองลมบ้านปิงมาจับฉลากครับใครเป็นที่หนึ่งที่สองนะครับ
ต้องไปจับฉลากวัดดวงกับ บี เก้า นะฮะ หรือถ้าแพ้มากกว่านั้นก็ถือว่า บี เก้า ก็จะได้เข้ารอบไปนะ มาดูภารกิจของหนองเล็งทรายครับ นี่คือการพัฒนาของหนองเล็งทรายคนี่ของเรานะครับ การพัฒนาจาก การก่อตั้งเป็นหนองเล็งทรายเอฟซีตอนนี้เรามีโค้ชผู้ฝึกสอน
เดี๋ยวคะแนนจะเท่ากันนะครับเสร็จจากสองลมนะครับ เราก็มีการจับฉลาก อีกสักครู่หนึ่งนะครับ
อย่างโค้ชเคนมาช่วยแล้วนะฮะจริงๆแล้วเรามีโค้ชสองคนนะมีครูหนึ่งอีกคนหนึ่งนะ
แต่ตอนนี้จะนำทุกท่านไปสู่ฟุตบอลคู่ชิงชนะเลิศ ระหว่างทีม
วันนี้มีภารกิจ
โอ้โหกิตติคุณกับทางด้านของ
นี่ครับสนามสองลมสเตเดียมพะเยาครับ
สองลมนะครับ
รายการ
สองลมคิดนะครับ
สองลมเรนนิ่งครับนะ
เชิญนะครับที่ มานั่งบนขอบด้านบนก็ได้นะครับผู้ปกครองนะครับ เชียร์กันแบบสนั่นเลยนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับการบรรยายนี่ไม่มีการบังอะไรทั้งสิ้น คุณจะเล่นแบบไหน เราก็จะบรรยายได้หมดนะครับ
มาดูกันครับ สีเสื้อสีแดงเหมือนกันนะ
นี่คือ ผลลัพธ์ของลมคิกคู่ชิงรุ่นแปดปี เจอกับกิตติคุณอะคาเดมี่
กิตติคุณอะคาเดมี่นะฮะต้องใส่เสื้อกลับด้านครับ
รอกันสักครู่หนึ่งนะครับ
ออกโทนสีขาวขึ้นมานะ
ตรงนี้ สิเรียกนักเตะเอาละ โอ้โหดู โค้ชของลมเรียกนักเตะมาแล้วครับ
โอ้โหโดนเร็วเลยครับอือเอาแล้วครับ
โอ้โหคุณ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  คุณจะใส่เสื้อสีน้ำเงิน
โอ้โห เอาครับเป็นฝ่ายเปิดแต่โดนก่อนนะฮะ
ใส่เสื้อ ใจสังมา
หนึ่งศูนย์ครับ สกอร์หนึ่งศูนย์ตั้งแต่ต้นเกมนี้ไม่ดีสำหรับหนองเล็งทรายอะคาเดมี่นะครับตอนนี้ มาดูนะว่าเด็กๆจะทำได้หรือเปล่ายันได้ไหมนะ งานหนักครับ มันเป็นการตัดสินใจยากมากนะกับการเอาชุด A
ท่านผู้ชมท่านผู้มีเกียรติครับ
หรือชุด B ลงนะฮะถ้าต้องการผล
ลำดับต่อไปนี้เป็นฟุตบอลคู่ชิงชนะเลิศ
เข้ารอบชัวร์ๆนี่
น้องๆเด็กประจำประจำข้างสนามเลยครับน้องเด็กๆครับ
ถ้าเอาชุด A ลง อาจจะ มีโอกาส
กองเชียร์ประจำข้างสนามเลยครับเชียร์แบบเต็มที่เลยครับ
มากกว่านี้แต่ไม่เป็นไรครับ ถ้าไม่อย่างนั้นชุด B จะไม่มีโอกาสได้ลงเล่น
คู่นี้ ห้ามเสียเปรียบเงียบ
เราก็
ห้ามส่งเสียงให้เชียร์แบบกรี๊ดไม่มีเสียงดัง
เลือกที่จะให้เด็กๆได้มีประสบการณ์นะ นี่ครับ
โอ้โหเชียร์แบบเต็มที่
แต่ต้องมาดูครับ จะทำได้หรือเปล่าฮะ
คู่นี้ก็บอกได้เลยว่าเป็นคู่ชิงชนะเลิศ
มาเอากำลังใจ มาให้กำลังใจเด็กๆกันนะฮะหนองเล็งทรายอะคาเดมี่ของเรา
บิ๊กแมนเดสตา
สำหรับ
ดู
ชุดนี้นะฮะผู้รักษาประตูน้องพีนะฮะนี่ครับ
นักเตะจากอำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายเจอกับนักเตะจังหวัดพะเยา
เซนเตอร์แบ็กน้องไทม์นะฮะ นี่น้องไทม์
โอ้โหความพยายามแห่งชีวิตศักดิ์สิทธิ์พระธาตุหลวง
แบ็กซ้ายน้องนายครับ นี่น้องนาย
สุรศักดิ์พ่อขุนงามเมือง ตามหรือเรียกโดยบุษราคำ
น้องกัปตันเล่นกองกลางครับ เอ้ยยังครับโอ้ยพี่อย่ามือ อ่า นี่ฮะน้องนิวนะฮะนี่เบอร์แปด ด้านหน้าเบอร์เจ็ดครับ น้องนัทครับ นี่คือชุด B ของเรานะฮะ
วันนี้ มาดูกิติคุณอะคาเดมี่จากอำเภอเทิงครับ พระธาตุจอมจ้อคู่บ้านน้ำลาวเหงาอิงคู่เมืองภูชีผาหรือเรื่องงามประเทืองดอกเซี่ยวบ้าน นี่คือคำขวัญของอำเภอเทิง ดูครับพระธาตุจอมจ้อคู่บ้าน น้ำลาวเหงาอิงคู่เมืองภูชีผาหรือเรื่องงามประเทืองดอกเซี่ยวบ้าน นี่คือ เอาละครับ ในเดือนของอำเภอเมืองช้างไทยใหญ่ชีวิตศักดิ์สิทธิ์พระเจ้าตนหลวง บวงสรวงพ่อขุนอำเมืองงามเมืองเรื่องโดยบุษราคำ คู่นี้คู่ชิงชนะเลิศรุ่นแปดปี รุ่นสิบสองปีคนนี้น้องเซเว่นอีเลฟเว่น วันนี้จะสวมเสื้อหมายเลขหนึ่งรุ่นสิบสองปี เอาละครับดูดีๆบา ดา ดูว่าได้ไม่ได้ ทีเพาะทีเพาะ เก้าเก้านั่นทีเพาะดูกิติคุณจากอำเภอเทิง ภูผาพาไปหน้าเก้า โอ้น้องเก้าครับน้องเก้า ทางด้านของสองลำชิด วันนี้จะได้เห็นแล้วครับว่าเกมนี้ โอ้โห น้องปื้มในหมายเลขเจ็ดนะครับ สิบโอ้จังหวะนี้ว่าลุยมาจะเป็นศิลปินเดี่ยว ดูครับจังหวะผู้ลงตัวจริงรุ่นแบบปีหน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 ีมีคนจะหนีมีคนจะหนี จะได้ไม่ได้โอ้คุณคุณมาเกมนี้ มาแล้วครับสาวเดี่ยว โปรเจกต์นะฮะรองเท้าสีชมพูนี่โปรเจกต์ โปรเจกต์โอ้เสียงเชียร์มาแบบนี้ครับเสียงเชียร์มาแบบนี้ครับ ไม่ไม่ดูไม่ได้อำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายอำเภอจังหวัดเชียงรายนะหัวใจมีกันเข้า หัวใจมีกันเข้าครับมาดูถูกที่ถูกทางถูกใจใช่เลยถูกที่ทางถูกใจใช่เลยถูกที่ถูกทางถูกใจใช่เลย โอ้โหหมุนครับลงมันหมุนครับมา คู่นี้ปฏิกิริยาใครจะได้เป็นแชมป์ครับ ใครจะได้เป็นแชมป์ เดี๋ยวผู้ปกครองชายเตรียมความพร้อมรับสองลมผู้ปกครองของทางด้านสปิริตเชียงรายเตรียมความพร้อม เชียงรายเนี่ย โอ้โหวันนี้วันเวลาพาไป วันเวลาพาไปใจสั่งมาลุย โอ้โหวันนี้ผู้ชิงชนะเลิศ นี่คือบรรยากาศสดๆนะครับบรรยากาศสดสนามสองลมสเตเดียม หลายคนบันทึกภาพไปเลยครับ ภาพเป็นความทรงจำที่ดี
ที่คุณโยนมาลูกนี้โอ้โห
โอ้จังหวะนี้
เกือบไปครับ
ประตูของสองลมที่หนึ่งทางด้านของคิม เอาเลยครับ โอ้โหดู ใจสั่งมานะครับทางด้านของเกมนี้ กันเนอร์ โอ้โห มาดูเวลาพาไป คู่ชิงรอบหาถ้วยนี่แปดปี ดูครับเกมนี้ก็ต้องดูเวลาพาไป ใจสั่งมาฟ้าสั่งโอ้โหดูครับหนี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  โอ้โหนี่ น้องพึ่งด้วยหมายเลขเจ็ดนะครับ ของลงขึ้นนะครับ วิธีการเล่นของนักฟุตบอลทั้งสอง ทีมถือว่า แม่รุ่นอายุไม่เกินแปดปี แต่ต้นกล้าไกล ใส่ใจทุกเวลา ดูดวงกับชูพิชิตนะครับวันนี้ โอ้โห มาดูว่า ใจสั่งมา ลุยแหลกแหวกไปลุยแหลกแหวกไป โอ้โหปั่นมาเข้ามาจังหวะนี้ก็เข้ามาโอ้โหดูครับ มาเกมนี้นี่ต้องดูว่าใครจะได้ประตูนะครับแต่ว่าตอนนี้ต้องดูว่ากิติคุณกิติคุณพยายามพาหนีมาดูแต่ก็มาครับมาดูโปรเจกต์โปรเจกต์พยายามไล่บี้เอาเลยครับเกมนี้ต้องดูครับจับตามองให้ดีจับตามองให้ดีกันเนอร์ โอ้โหดูว่ากันเนอร์พยายามจะไปเหมือนกันนะครับ มาที่พยายามจะถูกใจใช่เลยครับถูกถูกใจใช่เลย มาดูมาที่มาโปรเจกต์ครับโปรเจกต์ครับโปรเจกต์โปรเจกต์พยายามจะไป ลุยต่อครับ โอ้โหกองหน้านี่คู่นี้ก็ถือว่ากองเป็นถูกคู่เลยครับ คู่ชิงชนะเลิศถูกคู่เลยกัน โอ้จังหวะนี้ครับแม่โอ้ไม่ได้ครับชนคานเด้งออกมาชนคานเด้งออกมาโอ้โหเกือบไปเหมือนกันนะครับ น้องก้าวครับสายนี่สายกดถูกเสาครับ โอ้โหโล่งๆจ่อๆครับ สายกดถูกเสาคนนี้นี่ต้องดูว่าความพยายามนี่ ถือตลอดคิดพลาดเสมอถือตลอดคิดพลาดเสมอมาดู โอ้พยายามไม่เกรงใจใครครับ รุ่นแปดปี ถ้าเกิดเสมอโดนจุดโทษนะครับฝั่งละสามคน
เป็นลูกฟรีคิกของกิติคุณครับ
เป็นไปได้ไม่ได้ก็ต้องดูครับ เอาแล้วครับจับตามองให้ดี จับตามองให้ดี
อืมรอดพ้นไปได้ครับแม่
จับตามองให้ดี จับตามองให้ดีนาทีนักล่าฝันครับนักล่าฝันครับ โอ้ ย้อยย้อยไปครับ น้องพึ่ง ยังไม่ผ่านครับ จบในช่วงแรกนะครับ สถานการณ์ตอนนี้ทางด้านของ โอ้โหหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับทางด้านของทีม หนองเลงทราย วันนี้ เจอกับทางด้านกิติคุณ นะครับทางด้านของกิติคุณสนามด้านล่าง นำอยู่นะครับ เดี๋ยวผู้ปกครองชายสปิริตโดยนำโดยครูเบียร์ ไปที่ด้านล่างนะครับจะเจอกับผู้ปกครองของ SONGLOM เตรียมความพร้อมนะครับ ผู้ปกครองทั้งสองที่ ผู้ปกครองชายก่อนนะครับ
เรียบร้อยครับอือหือลูกนี้ตรงกรอบครับ สองศูนย์ครับ
คดี นาทีล่าฝันนาทีล่าฝัน โอ้โหดู ได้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 ไม่ได้ครับได้ไม่ได้ครับแม่พาไปพาไปใจสนามโอ้โหเดินมาจังหวะนี้ครับมาไหลเรื่อยครับมาโปรดกันมาน้องอ่ะพี่ โอ้ โกโกโก สองลมน้ำโปรดกันมา โกโกโกหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
โดนไปสองลูกนะสำหรับหนองเลงทราย
ผลงานของแก้วนี่ยิงชนเสาเด้งมาเข้าไปซ้ำอีกครั้งหนึ่งครับ โอ้เอาจนได้ครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับรุ่นแปดปี มาเยาวชนรุ่นแปดปี โอ้แต่ว่านี่แล้วก็บ้า มีครับปัญหามีไม่แก้ ปัญหามีแก้ สปี
หมดเวลาครึ่งแรกครับแม่โดนไปสองลูกนะเดี๋ยวมาดูครึ่งหลังครับว่าจะแก้คืนได้หรือเปล่านะ
เดี๋ยวเตรียมความพร้อมสนามด้านล่าง SONGLOM ผู้ปกครองเทียนที่สนามด้านล่าง
หนองเลงทราย อะคาเดมี่ครับกับ
แต่งตัวเลยครับแต่งตัวเลยครับ
กิตติคุณอะคาเดมี่ครับผม
กาละแมแต่งตัวเลยครับกาละแมนำ